สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการใช้งาน ListView นะครับ ก็เป็นการแสดงข้อมูลเป็นรายการนะครับ คล้ายๆกับ list box นะครับ ถ้าใครเคยใช้ Visual Basic มานะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ มาที่ตัว layout นะครับ แล้วเราก็ไปหา widget นะครับ ที่ชื่อว่า ListView มาวางนะครับ ListView อืมโอเคครับ อันนี้ครับ ListView แล้วก็ลากไปวางนะครับแล้วอืมเดี๋ยวผมเพิ่มปุ่มสักปุ่มหนึ่งเลยนะครับ เพื่อจะเอาอะไรไปใส่ในนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ user interface ของแอปตัวนี้นะครับ มีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับ ปุ่มนี้มีข้อความนะครับ ว่าเพิ่มนะครับ add เข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครับก็เขียนโค้ดนะครับ คือตอนนี้ถ้าเกิดเราสั่งรันนะครับลองรันดูครับก็เป็นอย่างนี้ครับ ยังไม่มี item ให้ดูนะครับ ก็ไปเขียนโค้ดนะครับ ที่ my activity นะครับเริ่มต้นมานะครับ เราก็สร้างตัวโมเดลนะครับของตัว list view นะครับ ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่นี้ก็ให้เก็บไว้ใน list แล้วกันนะครับ list ของ string นะครับ ชื่อว่า list นะครับ ก็เป็น array list นะครับแล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับสามคนนะครับในนี้นะครับใน list นี้ Apple com นะครับนี่คือเป็นโมเดลของตัว list view นะครับ ต่อไปนะครับ ตัว adapter นะครับ คือมี view ตัวหนึ่งถูกไหม view นี่คือตัวแสดงผลนะครับ อันนี้ก็เป็น list view นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งอันนี้ครับ find view by ไอ ดี นะครับ list view นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ตอนนี้นะครับระหว่างตัว model กับ view นะครับ จะมีตัวเชื่อมกันนะครับ ก็คือ adapter นะครับ ก็ใช้คลาสตัวนี้มาช่วยนะครับ ชื่อว่า array adapter นะครับ มี type เป็น string นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า adapter นะครับ ว่าที่ไม่พอนั้นก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่งแล้วนะครับ adapter เท่ากับ new array adapter นะครับ เข้าไปนะครับ this นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น layout ของตัว ของแต่ละ item นะครับใน list view นะครับ เป็นแบบง่ายๆนะฮะเรียกว่า simple นะครับ simple list simple list item หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งตัว model ไปนะครับ ก็คือ list ตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้ ในส่วนก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสูบออกนะครับ ถ้าเราสั่งรันนะครับ ก็ควรจะมี list ที่มีสามรายการก็คือ Apple Tom นะครับเดี๋ยวลองรันดูดินะครับ อ๋อโทษทียังไม่ได้ ให้มันรู้จักกันนะครับ ก็ ให้รู้จักกันนิดหนึ่งนะ list view dot set adapter นะครับ แล้วก็ adapter นะครับ ที่ตอนนี้ adapter เนี่ยรู้จักกับ list แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ให้ list view เนี่ยรู้จักกับ adapter นะครับ สั่งรันอีกรอบหนึ่ง มาแล้วนะครับ ก็อันนี้คือ list view นะครับ มี Apple Tom นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราคลิกปุ่มนี้นะที่ add เนี่ยนะครับ จะให้มีการเพิ่มค่าใน list view นะครับ เพิ่มเยอะๆเลยนะครับ ทีทีหนึ่งหลายหลายค่าเลยนะครับ ก็ไปที่ activity ที่ layout นะครับ แล้วก็ ไปที่ on click นะครับ แล้วก็ไปเขียนโค้ดนะครับ handle การคลิกนะครับ คราวนี้เราต้องการที่จะไปเพิ่มข้อมูลในในนี้นะครับ ในตัว list นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มข้อมูลไปที่ list เนี่ยนะครับ adapter จะไม่รู้จักใช่ไหมจะไม่รับรู้หรอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวอย่างเครื่องนึงก่อนโอเคนะฮะเดี๋ยวขอดู method ในนี้ก่อนแล้วกันครับว่า adapter เนี่ยนะครับมันมีคำสั่งอะไรบ้างนะฮะ notify dataset change นะครับอืมเดี๋ยวลองดูดิพวก notify พวกนี้ใช้ได้ใช้งานได้ไหมนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ method นี้นะฮะ ซี แอล เค ใช่ไหมครับ เราประกาศให้ list ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ attribute ดีกว่านะครับ จะได้สามารถที่ access ได้ที่จาก method อื่นด้วยนะครับ list dot add นะครับ ใส่ loop ไปดีกว่านะครับ for i นะครับ i น้อยกว่า ยี่สิบ นะเพิ่มค่า i เข้าไปโอเคนะครับ อันนี้คือโมเดลเปลี่ยนแล้วนะครับ โมเดลจากเดิมมีแค่ สาม ค่านะครับ เราจะวน loop เพิ่มค่าไปอีก ยี่สิบ ค่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ adapter ตัวนี้นะครับ รู้จักรับรู้ด้วยการเปลี่ยนค่านะครับ ผมก็เอา adapter ไปประกาศที่ตรงเป็น attribute แทนนะครับนะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้ครับ adapter dot notify นะครับ dataset change นะครับอ่ะลองดูนะครับว่าได้ไหมนะครับ สั่งรันนะครับโอเคนะครับ กดปุ่มโอเคครับก็มาแล้วนะครับถัดไปนะครับ เราจะมาตรวจสอบนะครับ อยากจะรู้ว่าตอนนี้ item ไหนนะครับที่ถูกคลิกนะครับ item ไหนใน list view ที่ถูกคลิกครับแล้วก็อาจจะให้ log มามาดูนะว่าถูกคลิกแล้วที่ item ตัวนี้นะครับ ก็มาเขียนโค้ดนะครับ รับเหตุการณ์ on touch นะครับ on touch ก็มาที่นี่ต่อครับที่ ListView นะครับ ประกาศตัวนี้เป็น final นะครับเดี๋ยวจะมีการใช้งานตัวแปร ListView นะครับ ใน event handler นะครับ เลยประกาศ final นะครับ ตัวนี้ ให้ handle เหตุการณ์ on touch นะครับ list view set on touch listener นะครับ new on touch listener โอเคอืมไม่แน่ใจว่าต้องควรจะ return true หรือ false นะครับสมมติ return true เหมือนกัน on touch อยากจะรู้ว่า item ไหนถูกคลิกนะครับ เราก็ขั้นแรกเนี่ยครับ เราต้องการรู้ตัว index ก่อนนะครับ index ใน list ก่อนนะครับ เราก็ใช้ตำแหน่งนี้ครับ int index ของ list นะครับ เท่ากับ list view นะครับ dot point นะฮะ to position นะฮะรับค่า x y นะครับ x เป็นศูนย์นะครับ ส่วน y เนี่ย เป็นตัวที่มาจาก motion event นะครับ get ตำแหน่งมานะ get y นะครับโอเคเป็นตัวนี้คือถ้าเป็นน่าจะเป็นทศนิยมนะครับ ก็ cast นิดนึงนะครับให้เป็น int ก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กรอกค่ามาดูนะครับว่าคลิกที่ตรงไหนนะครับก็ list dot นะฮะ get ตำแหน่งที่ index นะครับ ประมาณนี้นะก็มีการ handle เหตุการณ์ touch นะครับ แล้วก็มีการเรียก method ตัวนี้นะครับ เพื่อแปลงตำแหน่งในหน้าจอนะครับ ให้เป็น index นะครับ ครับ ลองรันดูนะครับอืมครับ คลิกที่ and นะครับ ก็ขึ้น and นะครับ คลิกที่ tom นะครับก็ขึ้น tom นะครับ แล้วก็ขึ้นสองครั้งนะครับ แอดครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูดินะครับ ผมไปที่ item อุ้ยโอ้นะครับ อันนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ back ก่อน ไปที่ My Application นะครับ ถ้าลองทอมได้อยู่นะครับ เปิ้ลได้อยู่นะครับ แล้วถ้าคลิกศูนย์ตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ คลิกแปดก็ได้นะครับผมลากขึ้น ไม่สามารถไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ ไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ อาจจะเพราะว่าผม return true ป่ะเดี๋ยวผมลอง return false ดูนะครับ นะครับ โอเค อ้าว เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคงต้องดูแก้ไขนะในคลิปหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้สามารถที่จะเลื่อนได้นะ แต่ว่าโอเค ดาวอาจจะคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาจจะแก้ได้เพราะว่า ค่อยๆไปนะครับนะครับ สมมุติคลิกที่เบอร์สิบเอ็ดได้ไหมขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับหกเงียบนะครับ คลิกที่ทอมไม่ตอบสนองนะครับตอนนี้นะครับผมเดาว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นที่ index นะมัน มันน่าจะเกินมานะครับ เดี๋ยวเขาต้องไล่ดูอาการอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ คลิกรันมาอีกรอบหนึ่งนะครับไปกัน เข้าไปใหม่นะครับ กดทอมได้อยู่นะครับ เพิ่มค่าเข้าไปนะฮะกดศูนย์ขึ้นศูนย์นะกดแปดขึ้นแปดนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับสิบสี่ สิบสี่ได้อยู่นะครับ เลื่อนอีกนะครับ เบอร์สิบห้าก็ได้นะครับ น่าจะโอเคแล้วมั้งนะครับ เลื่อนเร็วๆไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดาว่า index น่าจะเกินขอบเขตนะครับ ก็เลย get ค่าไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีการควบคุมตรงนี้นิดนึงจะได้ไหมนะครับ if index อยู่ในช่วงที่ถูกต้องนะครับ index มากกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็ index เนี่ยนะครับ มันน้อยกว่า list dot size นะครับ ค่อยอ่านค่ามาดูนะครับมาลองอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับ พวกสามตัวนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ได้อยู่นะครับ กด add tag ปุ๊บนะครับ เบอร์หนึ่งได้ เบอร์เก้าได้นะครับ ปัดขึ้นนะครับสิบเก้าได้นะครับ ปัดลงเร็วๆ อันนี้โอเคแล้วนะครับ smooth มากเลยนะครับ ไม่มีโปรแกรมไม่ตายแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรา เนื่องจากว่าเราเช็คแล้วนะครับว่าไม่ไป index ที่มันนอกขอบเขตนี้นะครับ โอเคนะครับ